สวัสดีครับพี่น้อง สวีรัตสวัสดีครับ สำบายดีพี่น้องฝั่งลาว พี่น้องต่างประเทศนำครับ วันนี้พามาเบิ่งเกษตร วิธีเลี้ยงกบครับ แม่พันธุ์ครับ ถ้าอยากได้ติดต่อมาเลยครับเด้อ แม่พันธุ์กบ กำลังสิเพาะขยายพันธุ์ ให้มันไข่ครับ แล้วก็ ผสมพันธุ์กันครับ กบครับกบ นี่ตัวใหญ่ครับ เราสิจับมันแม่ เอาว่าแม่พันธุ์มานี่บ่ ฮะ เฮ้ย เราสิจับแม่พันธุ์ลงมาน้ำ เฮาปองใส่ไม้นี่บ่ เอ้า แม่นหยังนี่ ฮวกมันบ่นี่ โอ้ย ออกลูกแล้วตัวนี้ บ่ เห็นบ่ครับพี่น้อง ลูกมันครับ ออกลูกแล้วครับมัน ฟักไข่ออกมาแล้วครับ ฟักเป็นตัวแล้วครับ ลูกอ๊อด เป็นมั่วๆ นะครับ มีแต่ลูกฮวกครับ ครับ น้อยๆ ครับ ลูกฮวกครับ ฮวกน้อย ถ้าลูกมันเฮาเอาหยังให้กินนี่ ฮะ ลูกมันเฮาเอาหยังให้กิน หัวอาหารคือกัน อ๋อ หัวอาหารลูกมันบ่ มีตัวใหญ่ๆครับ แต่ปิ้งมันดีคักนะ เฮ็ดหยังกินแนวนี้ ฮะ ตัวใหญ่ๆ เขาจะไปเฮ็ดหยังกินวะ เอ้า ไสที่บ่ค้างแม่ ตัวแม่บ่นี่ ฮะ ตัวแม่บ่ฟังนี่ เฮ็ดจั่งใดกินกบตัวบักใหญ่ๆ นี่วะ เลี้ยงขายฮวกเนี่ย เลี้ยงเอาลูกมันครับ กบใหญ่ กบใหญ่ ตัวใหญ่ๆ เพาะพันธุ์กบครับ เพิ่นกำลังขยายพันธุ์ เริ่มใหญ่แล้วครับนี่ เห็นบ่ครับ มวลใหญ่ครับนี่ มวลใหญ่ กำลังส่ำ กำลังใส่ กำลังใหญ่ส่ำเขียด พวกเขียดโม่นะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ ฮวกครับ คลิป นี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ ผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สุดท้ายนี้ก็ขอสวัสดีครับ